สวัสดีค่ะ สำเนียงบ้านสวนค่ะ บังคับให้ถั่วขึ้นค้าง <laughs> เอาเชือกผูกไว้ค่ะ ผูกให้เขาขึ้นข้างบนเนี้ยค่ะ เนี่ย เขาก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ ทั้งบวบ ทั้งบวบทั้งถั่วฝักยาวเนี่ยค่ะ กำลังขึ้น เพลี้ยเขากินแต่ก็ ทำอะไรเขาไม่ได้อะค่ะ ก็ปล่อยเขา เขาอยากกินให้เขากินไป อันไหนมันรอดเราก็กิน อันไหนไม่รอดก็ให้เขากินไป แล้วก็ มีมาเอาฟางคลุม อ่า คลุมมะพร้าวค่ะ คลุมรอบหมดเลยค่ะ แถบนู้นรอบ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 นาเลยค่ะ คลุมแถบทุกแถบเลย คลุมทั้งหมดเลยค่ะ โอ้ยไม่เอาค่ะ แม่อุตส่าห์เอามา มันน่าเตะจริงๆเลยมึงสองตัวเนี่ยลบลบลบ โอ้โห นี่ เตะนี่เนี่ยลบ อย่ามาขีดเล่นตรงนี้มันโดนต้นมะพร้าวแม่ นี่ค่ะ ใส่คลุม คลุมไว้ทุกต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ยามว่างๆก็เดินคลุม เนี่ยคลุมฟางไว้ เนี่ยคลุมอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวฝนตกมาเขาก็จะ ช่ำ นี่แหละที่ไม่อยากให้มาด้วยก็อย่างเงี้ยค่ะ สามสี่ตัวห้าตัวเนี่ยแสบมาก วิ่งเล่นไม่ดูต้นไม้แม่เลย ดูสิ นี่ค่ะมะพร้าว เมื่อวันนั้นฝนตกแล้วเขาก็ มีตัวอะไรไม่รู้กินตามใบเนี่ยค่ะ เหมือนเหมือนมดเลยค่ะ แต่มันไม่ใช่มด ก็พยายามเดินดู เนี่ย เอาฟางคลุมไว้ นี่เลยค่ะ เนี่ย ไม่รู้มันเป็นอะไรเนี่ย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  หนอนเลยเนี่ย กินใบเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยขนาดเดินดูนะ ขนาดเดินดูทุกต้นเลยค่ะ ขนาดเดินดูเอง อะไรเองเนี่ย เพราะว่าเราไม่อยากฉีดยา เราไม่อยากใส่อะไรที่มันแปลกปลอมเข้ามาในสวนอะไรเงี้ยค่ะ น้อยสุดอะที่ไม่อยากจะให้มีอะไรเงี้ย เมื่อเช้าก็มาลงตรงนู้นค่ะ อีกสามต้น ต้นเล็กๆค่ะ ต้นเล็กๆมาลง คะน้าทองคำเราก็เต็มไปด้วยต้นมะพร้าวน้ำหอม กล้วยหอม กล้วยน้ำว้ากล้วยเบา แล้วก็มะนาว มะม่วง ค่อยๆไปค่ะ เพราะว่าทำคนเดียว เช้าคลุมไว้ คลุมได้ไม่กี่ต้นค่ะเนี่ยแล้วก็เลยมาเก็บคลุมให้เสร็จ ดูมะละกอ สวยเป็นบางต้นค่ะ บางต้นก็โดนฝนก็เหลืองๆ นี่ค่ะ เขาจะเหลืองๆแบบนี้ค่ะ ไม่เป็นไร ปลูกไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้จะอยู่แถบนอก ฟาง สั่งไว้สามสิบมัด รอบสวนนี่ก็หมดพอดี <laughs> ไม่พอด้วย ไม่เป็นไรค่ะ วางวางไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยๆทยอยใส่ อันไหนที่แบบมันแห้งมากเราก็พยายามใส่ให้เขาชุ่ม นี่ น้ำหอม คลองไส้ไก่เราก็จะเต็มไปด้วยประมาณนี้ค่ะ เนี่ย ตรงนี้ก็มะพร้าวทั้งแถบค่ะ ข้างนอกก็มะพร้าวรอบเลยค่ะ มะพร้าวกับกล้วย ลงรอบแล้วค่ะตอนนี้ ก็ เดี๋ยวจะค่อยๆบำรุงไป เพราะตอน วันนี้ใส่ฟางไปก่อนค่ะ จริงๆเขาใส่ตั้งนานแล้วล่ะ แต่เราก็ใส่แล้วค่ะ แต่ใส่น้อยค่ะ วันนี้ก็เลยใส่เยอะหน่อย เพราะว่าฟางเอาไว้นานแล้วเขาจะเปื่อยค่ะ นะคะ ก็เมื่อวานมาปลูกกล้วยก็ เอาฟางคลุมหมดแล้วเนี่ยค่ะ ด้านนี้ คลุมหมดแล้วค่ะ ได้คลุมฟางแล้วก็สบายใจแล้วค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยๆ พอเวลาฝนตกมาเขาก็ชุ่มดินเขาชุ่มก็ไม่แห้ง ก็โอเคอยู่ ข้าวก็ ข้าวก็สวยค่ะ สวยทุกที่เลยมีหญ้าบ้าง แต่ก็ไม่ถึงขนาดกับ เยอะ ก็ยังพอทน <laughs> ยังพอทน ดูดิอุตส่าห์ทำค้างให้ขึ้น ปลูกไม่ขึ้นเลยค่ะ ปลูกอะไรไม่ขึ้นเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยลงใหม่ อันไหนมันขึ้นเราก็ดูแลไป อันไหนไม่ขึ้นเราก็ ปลูกใหม่ โอเคอยู่ เนี่ย แม่ไม่อยากพามาก็อย่างเงี้ยเขียวน้อยเขียวขึ้นลุกขึ้นมาเหยียบข้าวแม่เร็วๆขึ้นมา เออจริงๆเลยทีหลังแม่จะไม่ให้มาด้วยนะถ้าทำแบบนี้เข้าใจไหมคะ ห้ามเลยเดินเหยียบข้าวแม่ น่ะ ว่าตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็อยู่กลางนาเลยค่ะดูดิ สนุกสนานเขาเลยอ่ะ ดูตะไคร้โดนน้ำ ตอนนั้น น้ำขึ้นสูงค่ะเขาก็เลยเหลืองๆแต่ไม่เป็นไรค่ะต้นเขาสวยมากเลย ตะไคร้ใครไม่มีกินก็มาเอาได้นะคะตะไคร้เยอะแยะเลย เนี่ย ฝั่งโน้นฝั่งโน้นที่เราลงกล้วยไป โอเคอยู่ค่ะ แถบนี้เราก็ลงมะพร้าวไปทั้งหมดเลย ลงมะพร้าว คลุมฟางไว้เรียบร้อยแล้วโอเคแล้วสบายใจแล้วเนี่ย บวบเขาไม่มีอันนี้เลยนะไม่มีอะไรมาทำอะไรเขาเลย แมงก็ไม่มีเพลี้ยก็ไม่ขึ้น โอเคอยู่ค่ะ คลุมฟางคลุมฟาง คลุมฟางเสร็จแล้วก็สบายใจ รอบๆก็โอเคอยู่ค่ะ <laughs> ดูน้องกบ ดูน้องกบ ต้องจับแยกค่ะโอ้โหนางเล่นกินตัวน้อย เนี่ย โอเคอยู่ เลี้ยงไว้ดูเล่น <laughs> เลี้ยงไว้ดูเล่น เนี่ย เลี้ยงอยู่กับน้ำอย่างนี้กระชังเราเลี้ยงในกระชังเราไม่ได้อยู่ในตรงดินนะคะอยู่ในกระชังเนี่ยตัวเขาสะอาดสะอ้านมากเลยค่ะตัวเขาขาวโบ้เลยเนี่ยดูดิ เนี่ย เนี่ยค่ะ ตัวอ้วนขาวเชีย มีอยู่สามกระชังไม่รู้จะเหลือรอดสักกี่ตัว ไม่เป็นไร <laughs> กินกันบ้างแล้วก็ ตายบ้าง เนี่ยค้างตรงนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรขึ้นอีกเลยค่ะเพราะว่าเก็บฟักกับเก็บ ผักแหนบไปหมดแล้ว เห็นคนอื่นเขาบอกโอ๊ยปลูกนู่นปลูกนี่ลงไปเยอะๆเลยลูกบอกแม่หนูลง หนูลงไปเยอะเหมือนกันแต่มันไม่ขึ้น <laughs> หนูปลูกอะไรยากมากเลยบางทีปลูกฟักทองขึ้นมา ขึ้นมาขนาดนี้แล้วค่ะยาวขนาดนี้แล้วเช้ามาหายเรียบ ไม่รู้อะไรกิน เพราะเราไม่ได้ใช้ยาโผล่ออกมาจากดินก็ เรียบร้อย เนี่ยอันนี้ก็เหลือฟักลูกหนึ่งไว้ทำพันธุ์นะคะก็เลยเก็บไว้เงี้ย ไม่เป็นไร มันมันตายแล้วต้นมันเริ่มตายแล้ว แถบนี้ก็ โอเคค่ะมะพร้าวเขาก็โอเคมังคุดก็โอเค เอ้ยไม่ใช่ละมุด <laughs> ละมุดกับส้มโอก็โอเค แหมแต่ตรงนี้ค่ะ ปลูกเอ่อ ปลูกอ้อย อ้อยสีดำก็ว่าอ้อยไว้ทำยา สวยมาก <laughs> ไม่ไม่ได้บำรุงอะไรเลยเขาสวยมาก ตรงนี้ค่ะ แถบนี้ก็ ลงมะละกอไปด้วย เนี่ย เขาบอกว่าลงไปเลย มีอะไรลงลงไปเลยหน้านี้ลงไปให้เต็มที่ใช่ ก็พยายามอยู่ค่ะ ดูชมพู่ กินจนเหลือแต่ตอค่ะ ไม่อยากปลูกอะไรเลยไอ้พวกใบใบไม้ใบใบอะค่ะ ปลูกแล้วหมดเกลี้ยงเลย กินเรียบเนี่ยปลูกมันห้านาทีไว้งอกแล้ว โอเค อืมดูความซนของมันเลย ดูความซนของมันนะ เนี่ย ต่อหน้าต่อตาเลยนะ เนี่ยดู ดูดูมันดูมัน ดูมัน อืมอืมเอาเอาให้เต็มที่เอา เอาให้เต็มที่ เดี๋ยวจะเผาขยะตรงนี้นิดนึงค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะสำเนียงบ้านสวนตอนนี้ก็เดินใส่ฟางใส่อะไรเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้สำเนียงบ้านสวนด้วยนะคะถ้ามีอะไรแนะนำก็แนะนำมาได้นะคะขอบคุณค่ะ